สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเอาเส้นผมเส้นขนออกจากล้อนะครับถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยล้อมันจะ ไม่ไม่หมุนนะครับแล้วมันจะ คูดกับพื้นนะครับมันจะทำให้พื้นเราเป็นเส้นนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็ฝืดแล้วนะครับ มีผมติดเยอะเลยเนี่ยครับ เต็มเลยครับผม วิธีการเอาออกก็แค่ง่ายๆนะครับเอาไขควงมา กับค้อนแค่นี้นะครับ เราก็จะ งัดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ งัดออกมาเลยมันไม่ได้งัดยากนะครับผม เนี่ยครับเสียบเข้าไป โอ้ติดเยอะมากเลยครับผม เดี๋ยวไม่วิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวพื้นเราจะเป็นรอยครับผม เอาฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปก็เอา ค้อนตอกนะครับผม นี่ครับ นี่ ออกมาแล้วนี่ครับ ไม่ต้องถอดให้วุ่นวายเลยนะครับผม เอา น้ำมันหล่อลื่นสเปรย์อะไรฉีดหน่อยนะครับ จะให้ ล้อเรา มันหมุนได้ง่ายขึ้นนะครับผมมันลื่นนะครับ แล้วก็กดเข้าไป แค่นี้เองครับผม เทคนิคดีๆนะครับผม ง่ายๆสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำได้นะครับไม่ยาก